จัดการเลย
เฮ้ยเอาไปพ้นเลยนะ ข้าไม่ชอบไม้ถูพื้นว่ะ
มาลุด
ข้าไม่ชอบว่ะ
จัดการ
ข้าไม่ให้ด้วย
จัดการเลย
บอกแล้วไงว่าข้าไม่ชอบไม้ถูพื้นอ่ะ เอ็งอย่าเอาดีกับข้าเลยข้าไม่ยอมนะ
จัดการเลย จัดการ มาแล้วมา
ยังจะมีแถมอีก
จัดการเลย
บอกแล้วข้าไม่ชอบไง
นู่นมาแล้วมาแล้ว
จะเอาอีกบอกข้าไม่ชอบข้าไม่ชอบ เจ้าไม่ต้องถู บอกไงข้าไม่ชอบ
จัดการ
หรือเอ็งจะเอากับข้า
จัดการมัน จัดการเลย
ข้าบอกข้าไม่ชอบ
จัดการ
ไม่รู้เรื่องหรือไง ข้าอารมณ์เสียแล้วนะ
จัดการเลย
ข้าอารมณ์เสียแล้วนะ
เอามา
พ่อมาเดี๋ยวข้าจะบอกพ่อ
เอานอนมาเร็ว นวดมาเร็ว
บอกว่าเจ้าถูพื้น
เอาเยียบนอนเดี๋ยวนวดให้
พ่อข้ายังรู้ ว่าข้าไม่ชอบไม้ถูพื้น
นอนเดี๋ยวบีบให้ เอาแทงไข่ก่อน
ไปดีกว่า ข้าเหนื่อยกับเองเหลือเกินแล้ว
เอาแทงไข่ก่อน เอาน้องนางเดี๋ยวนวดให้นอน บีบไหมเอานอน
ข้าเหนื่อยจริงๆแม่ข้ามาแล้ว
เออนอน เยียบไหม
แม่ข้ามาแล้ว
เอาเยีย บนอนเลย นอนเลยที่เยียบเอาวะ
แม่ของข้า
เอานอน
นอนดีกว่า
เอาเยียบ
เจ้าจะทำอะไรข้า
มัดสัด
ข้า ไม่ถูกไข่ข้า
เยียบ
โอ้ พ่อดูไข่ข้าก่อนพ่อ
เอาแค่ตรงนี้แค่ตรงนี้อ๋อเยีย
พ่อดูไข่ข้าก่อนพ่อ
บ ไปจัดการ
แม่ทำอะไรหนู แม่จะทำอะไรหนู
จัดการ จัดการเลย ไปจัดการเลยไป จัดการนะ ดึง จัดการ จัดการ อย่ากลัวนี่ไปจัดการเร็วๆไป จัดการ